สวัสดีครับ สวัสดี วันเสาร์ ที่ 26 นะ เช้าแห่งการเดินทางครับ นะเวลานี้ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ถือก่อน เดี๋ยวไปเอามีดก่อนลืม
อันนั้นอะไรอะเก็บไปทิ้งด้วยของเราเหรอ
เดี๋ยวไปเอามีดก่อนไม่ใช่
เก็บ ไปทิ้งด้วย
ไม่ใช่ของเรา
เหรอ
เดี๋ยวเอามีดก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านผู้ติดตามนะคะเช้านี้อยู่กันที่สบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะดูบรรยากาศของที่สบเมยโฮมสเตย์กันค่ะ คุณนายมันนี่บอกฮัลโหล ทักทายคุณนายมันนี่ค่ะ บรรยากาศดีมากค่ะแม่ค่ะ
สัญญาณมายัง
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเช้านี้นะครับ ข้างหลังเราเนี่ยเป็นภูเขาสวยงามมากเลย คือวิถีชีวิตของชาวบ้านอ่ะเขาจะปลูกผักแบบปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษนะครับผักที่ชาวบ้านปลูกครับ ของคุณลุงเจ้าของโฮมสเตย์ครับ คุณลุงบอก หยิบได้เลย <laughs> จะกินอะไรเก็บไปทำได้เลย คือคุณลุงน้ำใจดีมากที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักกันครับ ตอนเช้าและเราไปทำอาหารทานกันตอนเช้าครับ
บอกให้ FC ทราบด้วยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนอีกครั้ง
ตอนนี้เราอยู่กันที่
สบเมย
สบเมยโฮมสเตย์ครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม มาครับ เรามาเก็บผักกันนะครับ
คือถ้าคนที่จะมาชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะแนะนำนะคะให้มาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็มาพักที่สบเมยโฮมสเตย์นะคะท่านผู้ชม
ก็
ค่ะ
จะเป็น ดูผักครับสดมากเลยครับ เมื่อวานคุณลุงเจ้าของโฮมสเตย์ เขาบอกช่างจู เก็บได้เลย <laughs> ช่างจูก็ไม่เกรงใจนะคุณลุง <laughs> บอกเอาแค่พอกินนะคุณลุง
อันนี้ผักอะไรอ่ะ
ผักกาดครับผักกาด อันนี้ปลอดสารพิษนะครับ เพราะว่าคุณลุงปลูกแบบ วิถีชาวบ้านเลย
อย่าเพิ่ง ถ่ายทอดละถ่ายทอด
อย่างนี้เราบันทึกไว้ได้ใช่ไหม
ได้ แต่
พอไหม
มาโชว์ให้ดูหน่อย
เอาพอเรากินพอนะ
พอเรากินแค่นั้นพอไม่ต้องเอามา
พอเรากินนะพอ
ใครที่ชอบวิถีชีวิตชนบทผู้ชม แนะนำให้มาพักที่นี่นะคะ คืนละแค่ 350 บาทเอง
ที่บ้านช่างจูนี่ก็สไตล์นี้แหละที่สำโรงเพราะช่างจูก็เริ่มจะปลูกผักกินเองแล้ว ยุคนี้ครับ <laughs> ไว้เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูที่บ้าน ไปหยิบได้เลย อันนี้
ดู แต่ว่า สับ
แปลงผักกาดของคุณลุงเพียบเลยแบบ สวยงามมากเลย
โอ้ยเขาชอบวิวนี้จังเลยอ่ะ
ผักเนี่ยผมกินผักของคุณลุงชวนละคุณนายมานี่ก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทานข้าวอะไรเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางไปต่อที่ปาย in Love เราจะไปที่ปายครับผมเจอกันนะครับ FC ท่านใดอยู่ที่ปายหรือ FC ลูกคุณหนูยูเค ก็ทักทายกันได้นะครับที่ปายครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปายนอน ปายคืน นี้แล้วพรุ่งนี้เราจะเดิน
ถ่ายเขาด้วย